สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำอะไร แต่สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการ ใช่แล้วครับ นี่ เขาดาว ผิดอัน นี่ แต่ว่าในหนังมันไม่มีแบบ มันมีข้อตกลงให้เราได้กดใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีว่ะ และปกติมันจะเด้งขึ้นมาเลยไม่ต้องรอโหลด แอปปลอมเปล่าวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลยแล้วกันเออรอนาน แล้วบรรยากาศในห้องผมก็คือโคตร แต่บางครั้งทุกคนอยากจะได้ยินเสียงป้องแป้งป้องแป้งด้วยนะ พอดีบ้านผมมีผีมั้ง มาแล้วทุกคน อนุญาตไปก่อน เฮ้ยมาดู มารู้รุ่นโทรศัพท์ผมด้วยเหรอ เออ เยอะมากเลย เออ ไม่คิดว่าแอปเขาได้จะมีโฆษณา อันว่านะแอปผีเกมเกมเป็ดปัญญาอ่อนฉันจะลบแกออกจากเครื่องฉัน เออฮะ โย่ มันลบได้